สวัสดีครับต๊ะคุงลุ่มแม่น้ำวังนะครับ วันนี้ก็มายกยอยามเช้านะครับ ประมาณ8 โมงนะครับ ฝนก็เพิ่งหยุดไปเมื่อกี้นะครับเนาะฝนหลงฤดูนะครับ ตามพยากรณ์อากาศที่เขาประกาศว่าฝนจะตกนะครับ ก็ไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่านะครับ แม่น้ำวังก็ ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ แต่ก็ทรงตัวอยู่ วันก่อนก็มาก็พอได้ครับ พอปิ้งเนาะ มาดูรอบเช้าจะมีปลาตัวใหญ่เข้าไหมครับปลาชะโดปลากระสูบเข้าไหมครับ รอลุ้นกันไปยาวๆครับ ต้นไม้ เฮ้ย
นั่นไง
ตัวแรกครับ ยังพูดอยู่เลยว่า ปลาตะเพียนน่าจะมีเนาะมาจริงๆนะครับนี่ มันมาครับตัวแรกครับมันมาครับ หมานปลาแล้ว ไม่ง่ายท้องเลย ลุ้นกันต่อ ปลาก็สูบมานี่ตกมา มาแล้วออกมาแล้ว นี่
นี่ไงมาแล้วครับ
น้ำวันนี้เหมือนขุ่นๆนะครับเนาะ นี่เมื่อกี้ปลาตะเพียนนะครับ อันนี้ปลากระแหโอ้ย นี่ครับปลากระแห มาต่อกันครับ น้ำก็ขุ่นเพราะว่าขี้เตามันเต็มนะครับมันติดจ่ำเต็มแล้วเนี่ย นี่ครับ ติดเต็มเลย อันนี้ก็ใช้ยอเหมือนเดิมนะครับยอนาโน2เซน5 N30 8 ศอกนะครับ
นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าวันนี้เนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับฝนจะตกฝนตะเจ้าฝนกระตกมาแล้วรอบมึงแล้วครับ แต่บ่มีแดดเลย
อากาศร้อนนะครับไม่ใช่มันเย็นนะครับเนี่ยร้อน ร้อนเหงื่อแตก ร้อนครับ ปลาก็ หายไปเลยครับตั้งแต่ปลาเข้า2ตัวแรกแล้วก็ไม่มี รอลุ้นอยู่ครับว่ายังไงเพราะว่าเหมือนน้ำจะขึ้นด้วยนะครับเนี่ย เหมือนว่าเขาอาจจะปล่อยน้ำมาไล่ขี้เตามาครับเพราะว่าขี้เตามันเยอะครับข้างบนฝายนะครับ มารอลุ้นครับจะมีปลาใหญ่เข้าหรือเปล่าเนาะ ครับขี้เตาติดเต็มแล้วครับเนี่ยหนักครับ ยกไปพักหนึ่งปลาไม่เข้าเลยครับ หนักขี้เตา อุ้ย
อุ้ยนั่น นี
มาแล้ว
่มาแล้วครับ
โอ้โห หายไปนานแล้วครับจากไปเกตายืนตรงนู้นเนาะคือมันบกเลยครับเพราะน้ำมันขึ้นนะครับ ปลาตัวที่3ของเช้านี้ครับนี่ ลุ้นปลาชะโดกระสูบมันไม่มานะครับเนาะ ที่เตานักมากเลยครับเนี่ยยกจะไม่ไหวแล้วครับมันติดเต็มเลยยอเลยครับ ลุ้นไปอีกครับเผื่อมีช็อตเด็ดตัวใหญ่เข้าเนาะ ดูครับนี่ ที่เตาเต็มนะครับเนี่ย หนัก โอ้นี่ไง โอ้ย
มาแล้วครับ
ตัวที่4ของเช้านี้ครับปลาหมอช้างเหยียบครับนี่ ตัวที่4นะครับ คลิปนี้ก็ถ่ายทำไปแล้วประมาณเกือบชั่วโมงนะครับ ก็จะตัดต่อให้พอดูปลาเข้าบ้านนะครับ เพราะว่าถ้าคลิปยาวๆปลาไม่เข้าก็อาจจะเบื่อ ผมจับดิ้นก็ดีใจแล้ว เตาก็นะ วันนี้ไม่โดดไม่ก้มไม่แคมเลยครับช้า เอาเป็นว่าขอจบคลิปสั้นๆไว้แค่นี้นะครับ จริงๆคลิปก็ยาวกว่านี้นะครับเนาะเราตัดให้มันเหลือสั้นๆลงนะครับ ยกประมาณเกือบชั่วโมงนะครับเนาะแล้วก็ปลาวันนี้ได้แค่4ตัวครับปลาตะเพียน2ปลากระแห1แล้วก็ปลาหมอช้างเหยียบตัวหนึ่งครับ แต่ว่าตัวมันก็ใหญ่นะครับนี่ ครับ นี่ครับ4ตัวนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นรอบเย็นอีกทีนะครับแล้วว่าจะมีปลาเข้าหรือเปล่านะครับเราขอเปลี่ยนจากยกจั่มเป็นงมหอยดีกว่าเนาะ ลองดูครับเผื่อมีหอยทรายแล้วก็เอามาทำเมนูอย่างอื่นกินบ้างนะครับโอเคครับ เดี๋ยวขอจบคลิปไปแค่นี้ครับเนาะขอบคุณที่ตามรับชมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาสุดท้ายผมมีชะโดเข้าเนาะ
โอเคครับสวัสดีครับ
หนักมากครับ FC ที่เตาเยอะ โอเคครับสวัสดีครับ ครับมาสรุปผลปลาเช้านี้นะครับเนาะได้ประมาณ5ตัวนะครับ นี่ครับตะเพียน นะครับ2ตัวกระแหตัวหนึ่งนะครับปลาหมอช้างเหยียบ ตัวหนึ่งนะครับอันนี้เพิ่งมาตอนสุดท้ายนะครับหลังจากจบคลิปแล้วครับนี่ ครับได้แค่นี้ครับเนี่ย ผลงาน นี่ครับ โอเคขอบคุณที่ตามรับชมนะครับคลิปนี้ไม่มั่วขออภัย FC นะครับเนาะสวัสดีครับ